ได้เจ็ดแปดก็ไปลอตเตอรี่
ค่ะ
ได้ลอตเตอรี่ด้วย
ได้ลอตเตอรี่ด้วย
ครับ
วันนี้คุณแม่มาแก้บนเหรอคะวันนี้
มาแก้บน
แก้บน
มาแก้บนนะครับ
สาธุขอปฏิหารย์เด้อปูงวัดนี่เขาจะให้เช่าซื้อเลขกับเช่าบ่ได้ดอกปูให้เช่าผัวดีกว่าเช่าซื้อเลข
<laughs> นี่ครับ
สิฟังอยู่ว่าเพลงโลกของพึ่งก็ได้
<laughs> โอ้ลูกของพึ่ง
พุ่มพวงดวงจันทร์
<laughs>
เฮ้ยลูกหลานก็หาเลี้ยงครอบครัวใจลูกใจจิผัวเต็มหนึงปูบริวารก็มีปูขอให้ปฏิหารย์เด้องวดนี้ขอให้เรียกอาจารย์น็อตแล้วเข้าอีกสาธุสาธุย่าเอ้ยให้สมกับคำเว้าเด้อย่าเอ้ยถือข้าเจ็ดเด้อ
ตัวเดียวนี่บ่ครับหาเจ็ดเลยเน้นๆเลยแมันบ่ครับ
อธิษฐานเลขคงสุดท้ายอีก
โอ้ขอเลขวงในใช่ไหม
วงใน
เอออยากได้เลขวงใน
เออ จังสิโลกสุดสวย อันแสนกว้างไกล มวลพิษภัยดูมากมี แต่ชีวิตในโลกทุกชีวี ยังต้องมีดินร้อน
คือได้เลือกเพลงนี้ร้องให้ปู่ฟังครับ
ชีวิตเจ้าของ
โอ
อืมคล้ายๆกับเพลงนี้เลย
้ คล้ายๆเพลงนี้เลย
เออคล้ายๆเลี้ยงพี่เลี้ยงน้องเลี้ยงเอี้ยเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานบริวารถึงบ้าน
มันเลี้ยงพี่เลี้ยง เออ ครับเออ
ค่ะ
อ่าโอเค
ครับสวัสดีครับ
ขอบ
ยินดีต้อนรับสู่ช่องก๊อกก๊อกนิวคร
เดี๋ยวัแม่ใส่ก็ได้
บ มาแล้วนี่ คนสวยมาแล้วคนสวย
ใส่น้ำกันนี่แหละเอา
เองดูกล้องกับลุงหน่อยนะนะ
นี่สวัสดีครับก่อนสวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะก่อนเร็วสวัสดีค่ะกล้องก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ นู่นดูกล้องนู่น
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ <laughs>
สวัสดีค่ะแม่
นอนครับ
เริ่มเอาสองหกเอาจะหกหก
สวัสดีครับ
หนูบอกแล้ว หนูบอกแล้วสองหก
เก้า เออเก้าเก้าก็เอาสองเก้าก็เอาไงเพราะเอาสองหก
<laughs> บ่าวสองหก
มึงเนี่ย
แม่
เอาสองมาผ่ากลางเขาเนาะ
ค่ะใช่
เออน่าจะว่าสองหกหกอันนี้เรื่องจริงเราก็อยากให้อยู่ได้ปูก็ได้
อ่าเดี๋ยวก่อนคุณแม่
แต่ว่าโอ้ยสมปึกแท้
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องกัปตันดัมซิ่งนะคะ กลับมาแล้วนะงวดก่อนคุณแม่จุดได้เจ็ดหกหกอ่าตอนนั้น
เออคือจำแม่นเลยวะ
ค่ะ ตอนนั้นก็พูดกันอยู่
อืม
ว่าแม่ต้องแปลงนะ
เออ
เจ็ดสองหกอ่
อืม
อ่าเห็นนะคุณแม่
า เพราะว่าในสองหกจะมีเลขสองซ่อนอยู่ต้องหกสองหก
อืมน้องวายโอ้ยมาพากลางอีหลีเรื่องจริง
เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ
อืม
ใครตัวได้เจ็ดแปดอยู่
โอ้คุณแม่ได้โชคเจ็ดแปด
ได้เจ็ดแปด
เออได้เจ็ดแปดก็ไปลอตเตอรี่
อืม ค่ะ
ได้ลอตเตอรี่ด้วย
ได้ลอตเตอรี่ด้วย
ครับ
วันนี้คุณแม่มาแก้บนเหรอคะวันนี้
มาแก้บน
แก้บน
มาแก้บนนะครับ
ไม่ได้แก้บนดอกเพราะในห้องเพลงอยู่
<laughs>
ถ้าได้สามแสนอยู่ห้องแก้บนอยู่ปู
เออ
ปู่จะให้สามตัวแล้วแปลงไม่เป็นเนาะแม่
ก็นั่นแหละ
อืม ที่จริงแล้วแม่จะได้มาร้องเพลงให้ปู่แล้วนะ
เออว่าอยากมาห้องเพลงให้ปูฟังเลยเด้ปู
ล่องก้อนโลดครับ
บาย
เอาอีกค่ะ เหมือนงวด
เอา
เออ
ก่อนเอาอีก
อีกโอ้ย ให้ห้องอยู่บ่ปู
ห้อง
อืม
ขอสามตัวโอ้ยปูก็อยากให้เถือกมื้อนี้ได้ผลไม้เก้าอย่างแล้วปู
ค่ะ
ได้
ค่ะ
ผ้าหวาน
ผลไม้เก้าอย่าง
โอ้ผลไม้เก้า
ตายาย
นะครับ
อย่าง
ก็ได้ผ้าหวานลูกหลานก็มาฝาก
อ๋อมีพาหวานด้วย
เอาฝากอาจารย์นอดน้ำหลายแล้วมักตำแก้วกับจำแก้วมาให้เรา
อืม
สาธุขอปฏิหารย์เด้อปูงวดนี่เขาจะให้เช่าซื้อเลขก็เช่าบ่ได้ดอกปู ให้เช่าผัวดีกว่าเช่าซื้อเลข
<laughs>
หามาปานนี้ก็สิบ่ให้เล่นเนาะปูเนาะโอ้ยจังไหน หาเลี้ยงครอบครัวเด้อปูนี่บ่หาก็บ่ได้กินเด้ก็ต้องหวังทางโชคลาภล่ะปู
ขอเสียงดังฟังชัดเลยเด้ปู่เด้อนี่
โอ้ย
ได้ค่ะ
<laughs> นี่ครับ
สิฟังอยู่บ่เพลงโลกของผึ้งก็ได้
<laughs> โอ้โลกของพึ่ง
พุ่มพวงดวงจันทร์
<laughs>
ให้ให้แม่ท่องกันได้บ่แม่อยากอายท่อง
อืม
อ่าเอาเลยค่ะ
โอเค
ตัวครับ
รับได้เลยค่ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ
เข้าไปเร็ว เข้าไปไหม
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กายะวาจาจิตตังอหังวันทา นาคาธิบดีองค์ดำแสนสิริจันทานาคราชวิสุทธิเทวาปูเชมิ ทุติยัมปิกายวาจาจิตตังอหังวันทา
อันนี้มาดูธูปของพี่จูนะครับ
นาคาธิบดี
พี่จู นำผลไม้มาถวายปู่
องค์ดำแสนสิริจันทานาคราชวิสุทธิเทวาปูเชมิ
นี่มาแล้วสอง
ตาติยัมปิกายะวาจาจิตตังอหังวันทา
โอ้สองสองเลยนะพี่จู
นาคาธิบดีองค์ดำแสนสิริจันทานาคราช
เนี่ยดูสอ สองสองครับ
วิสุทธิเทวาปูเชมิ เมตัญจะมหาลาโภปิโยนาคะขันทะปริตัน สาธุปูองค์ดำปูเอ้ยลูกหลานมาขอพร ก็ขอให้ปฏิหารย์ในถือเลขน้ำอาจารย์โนตีเด้อขอเพิ่งบารมีเล่ากับปูนี่ละ ให้ถือเลขสามตัวเด้อปูวันนี้ให้ได้มาห้องเพลงให้ปูฟังเด้อปู อยากฟังห้องดิบอีก โลกของพึ่งเด้อปูเด้อชีวิตเจ้าของ
sample sample เบิ่งเนี่ยนะครับ โลกของผึ้ง sample เบิ่งจักหน่อยเนี่ย
หา หาเลี้ยงครอบครัวเด้บ่ได้หาแต่เจ้าของเด้อปูเอ้ยลูกหลานก็หาเลี้ยงครอบครัวใจลูกใจจิผัวเต็มหนึงปู บริวารก็มีปู มาขอพึ่งบุญบารมีปูเด้อมาแต่สารคามนางวิไลโฉมไทยสงฆ์ห่านทงเขาต้มเด้ออยู่สารคามสาธุปังปังวันนี่ปู เดี๋ยวนี้มายืนห้องจะเข้า
อืม ขอเสียงดังฟังชัดมากครับ
โอ้ ย หูบ่ค่อยดีพ่อใหญ่ก๊อก
บอปูได้ยินเต็มสองหูแล้ว <laughs>
เอาน้ำอาจารย์นอดเนี่ยละปู เพราะว่ามันหลายตัวโพดใช้จะเอาเลขทูบเจ้าของมันเลยหลายตัว
เดินไปนู่นแล้วครับ
ย่างขึ้นภูเขา ลงจากภูเขามา
สาธุเด้อคุณย่าเอ้ยขอพรลูกหลาน
ไปหาแม่ย่านะครับ
มีห่อนมาเพิ่งเย็นละเพิ่งเทวดาทั้งที่ละเด้อโปรดภัยลูกหลาน มันถือกระถือก็อาจารย์นอตตี้เด้องวดนี้ ขอให้เทวดาคุณย่าอยู่นี่ละเด้อซอยลูกซอยหลานสมความมุ่งมา่ปรารถนา ก็ยังไว้เท่าสื่อเลขกับว่าเท่าดอก ก็ได้เพราะได้มาเลี้ยงครอบครัวอยู่ซื้อเลขก็ได้ หามากก็จิบ่ให้ใส่สบย่าเอ้ย ให้ได้เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้า ซอยครอบซอยครัวเด้อย่าเอ้ยคนบ่เห็นเทวดาก็เห็นว่าลูกหลานเบาอีหลีหรือบ่แมน ขอให้ปาฏิหาริย์เด้องวดนี้ขอให้เลขอาจารย์น็อตแล้วเข้าอีกสาธุ
จุดธูปแล้วบ่ครับนี่ จุดธูปแล้วบ่
บ่บ่จุดงวดนี่
หรือว่าล่อเลขน้ำอาจารย์
มันสิหลายตัวพ่อใหญ่กอก
อ๋อเอาเอาน้ำอาจารย์อย่างเดียวเลย
เอาน้ำอาจารย์เลยบัดนี้เพราะว่าเที่ยวว่างพอได้หกหก
อ๋อครับ เออ
ถามนี่อีนางน้อยนี่
ครับ อืม
แปลงให้แล้ว
แปลงให้แล้ว
เออ
<laughs> คนแปลงได้ไหม
ก็บ่เอา
คนแปลงได้ไหม
ไม่ไม่หนูแปลงให้แม่เพื่อนเฉย
<laughs> เออ
เขาบอกอยู่
ครับ
หันหันเป็นหยังคือว่าเอาสองหก
ครับ
คือเอาแต่เก้าสองกับเก้าเก้า
แล้ว แล้วงวดนี้เด้ครับอันเลขอาจารย์เนี่ย
คุณแม่ชอบตัวไหน
ชอบตัวไหน
ชอบเหรอ
ครับ
ห้าเจ็ด
โอ้ห้าเจ็ด
ห้าเจ็ด อืมแล้วเลขทูบเหรอคะไม่ชอบเลยเหรอคะ
เลขทูบล่ะ
เลขทูบเหรอ ตัวไหนนะลืมแล้ว
แปดหกสาม
แปดหกสาม แปดหกสามนี่ไม่ชอบ
ไม่ชอบ
แต่ว่าเลขทูบอาจารย์นี่เข้ามาสองสาม
ชอบห้าเจ็ด
เออก็
งวดแล้วนะ
อืม
ก็ใช่อยู่ก็อย่างนี้แหละคนคนชอบคนไม่ชอบ
อืม เออครับ <laughs> ชอบ
แล้วคุณแม่ชอบห้าเจ็ด
เออ
ห้าเจ็ด
อืมฝันไหมคะคุณแม่งวดนี้
ฝันว่าเห็นเลือดอยู่ถ้าข่อยฝันเห็นเลือดข่อยได้เงิน
โอ้เห็นเลือด
โอ
เพราะ
เออ
้
ว่า ถ้าข่อยฝันเห็นขี้ข่อยไม่ได้เงินข่อยฝันเห็นเลือดก็ได้
อืม
โอ้แต่ว่าคุณแม่ฝันดีแล้ว
ฝันดีแล้วว่าคือว่าโอเคแล้วว่า
อืมฝันเห็นเลือด
ค่ะ
ฝันเห็นเลือดก็ได้เงินไม่โชคข่อยว่าสาธุย่าเอ้ย
อืมมีโชค
ให้สมกับคำเว้าเลยย่าเอ้ยถือค่าเจ็ดเด้อ
ตัวเดียวนี่บ่ครับหาเจ็ดเลยเน้นๆเลยแมันบ่ครับ
อธิษฐานเลขคงสุดท้ายอีก
โอ้ขอเลขวงในใช่ไหม
วงใน
เอออยากได้เลขวงใน
เออจังสิได้อัดใส่
งวดที่แล้วได้น้ำเพิ่นบ่วงในได้น้ำอาจารย์บ่ครับ
บ่ได้ยิน
บ่ได้ยินเลย
อ๋อแต่ว่าได้เลขทูบอยู่
บ่ได้เบิ่งเออ
อืม
เอาเอาแต่เลขอันซุ่มนั่นเพราะว่าเราก็จอแต่ศูนย์แปดศูนย์เจ็ด
แต่วงวง วงในมาสองเทือแล้วเด้
อืม
อาจารย์นะ
แต่ยังว่าเออเออเดี๋ยวมันล่ะสิซ่อมมึง
วงในสองงวดนี้ครับ ทุกคนรอคอยเด้ครับ
เราค่อยเดี๋ยวเอาโลกของพึ่งกันเนาะ
อ่าวงใน เอาโลกของพึ่งไป
ไปค่ะคุณแม่
จัดให้
เออไป
จัดเลยค่ะ
ลูกสาว อืม
อ่านี่ผมก็มักเด้โลกของพึ่งเดี๋ยวผมสิมาดักฟังข้างนี้เด้อ
เนี่ย
ครับมาฟัง
กินข้าวแล้วก่อน
กินแล้วครับผมกินแล้ว พี่จูเบิ้ลสองได้ครับ
อยากบาดค่ำเด้อ
ยังวะ
<laughs>
เจ้าที่เจ้าทางเทวดา
ที่คือเบิ่นแต่ว่า
เบิ้ล
แต่ว่าพี่
ขอห้อง
สอง
บัดซื้อเลขอาจารย์ดนตรี
ก่อน
เออ
หลายอีหลีแล้ว
ก่อนที่จะถือรางวัลที่หนึ่ง
อ๋อนี่มาน้ำกันบ่ครับนี่
โลกของพึ่งเหลือปูเอ้ยของ
อ๋อ
คุณ
ฟังฟังโลกของพึ่งโทษเด้อครับพี่
กัน เออไปไปหาแล้ว
สาธุไปหาคุณแม่เนาะ
อืมโลกของพึ่ง
โลกสุดสวย อันแสนกว้างไกล มวลพิษภัยดูมากมี แต่ชีวิต ในโลกทุกชีวี ยังต้องมีดินร้อน ผึ้งน้อยตัวหนึ่งนี้ ดินหนีพิษภัยที่ผจญ ต้องทุกข์ ต้องทน เพื่อชีพตนและคนร่วมเดิน ผึ้งโคกหิน บินลอยหลิวเควงเอาเสียงเพลงแลกเงิน ผึ้งก็หวัง แฟนผึ้งยังไม่เหมือนปล่อยผึ้งเดินที่สลัว ผึ้งได้กินใช้กินเพียงตัวทางครอบครัวก็อิ่มกัน ขอบคุณหลายๆเด้อยูทูบเบอร์
มวนหลายขนผมลุกสวดอยู่
สาธุปู่เอ
เสียงดีครับ
้ยลูกให้เต้า
<laughs> โลกของผึ้งนะครับ
ก็มุ่งมาปรารถนาลูกบ่เศร้าซื้อเลขดอกปู่
อืมนะคะ
มา
ปู่ให้สามตัวเด้อปู่
มาลองให้ปูฟัง อาปู มาลองให้ปูฟัง คือได้เลือกเพลงนี้ลองให้ปูฟังครับ
ชีวิตเจ้าของ
โอ้
อืมคล้ายๆกับเพลงนี้เลย
คล้ายๆเพลงนี้เลย
เออคล้ายๆเลี้ยงพี่เลี้ยงน้องเลี้ยงเอี้ยเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานบริวารเต็มบ้าน
มาเลี้ยงพี่เลี้ยง เออ ครับเออ
ค่ะ
อ่าโอเคขอบคุณค่ะ
ครับ ขอบคุณครับขอให้โชคดีนะครับ
จ้า จ้าจ้าจ้า
ถูกรางวัลนี่ครับที่
พี่ก้องฝันหรือยัง ฝันหรือยังคะ
ปู่องค์ดำแสนสิริจันทรานะครับ วันนี้คนมาแก้บนกันเยอะมากครับ ท่านผู้ชมนี่ครับ
หนึ่งกับสี่
มาแก้บนกันเยอะครับ
อืม หนึ่งอะไรอย่างเนาะ
ขอพรเยอะครับ
มีคนฝันแม่น
สิไปเตรียมตัวถือรางวัลที่หนึ่งเด้อ
ชีไปเตรียมตัว
ไปเตรียมตัวถึงรางวัลที่หนึ่งครับพี่จู
อืม
เบิร์ดหรอบ่ครับพี่จูจุดออกมาเบิร์ดหรอบ่
จ้า
ได้ตัวไหนมั่ง
สองสองสี
โทษนะครับ
่
สองสองสี่บ่ครับ
จ้า
โอ้นี่เลขทูปของพี่จู สองสองสี่ครับ ได้แล้วครับ
แต่ว่ากับซื้อเลขอาจารย์หนวดคือเก่าแล้ว
อืมครับ สองสองสี่
นำไปบ้านลูกเด้อค่ะให้ฝันดี อืม
ครับขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้ครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ช่อง YouTube ก๊อกก๊อกนิวด้วยนะครับ
ลูกลาเด้อลูกสิเอาอัน ฟักทอง